สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพระในสายของหลวงปู่ทวดนะครับซึ่งเป็นของจังหวัดปัตตานี นะปีการสร้างก็ปี 2505 นะครับเป็นของวัดนาประดู่ นะเป็น รูปเหมือนนะเนื้อดินผสมว่านนะครับดินกาจายักษ์ผสมว่านของหลวงพ่อปานนะครับแห่งวัดนาประดู่ พิมพ์ที่นำมาให้ชมเนี่ยก็คือพิมพ์พัดยศใหญ่นะครับ นะสำหรับหลวงพ่อปานแล้วเนี่ยคือท่านเป็นพระอาจารย์ของ พระอาจารย์ทิมนะแห่งวัดช้างให้นะพระอาจารย์นองแห่งวัดไทรขาว และพระท่านเนื่องนะวัด คอกช้างนะครับ ในส่วนการปลุกเสกเนี่ยก็คือพระอาจารย์ทิมเนี่ยหลังจากปลุกเสก หลวงปู่ทวด 2497 แล้วนะครับก็มาบูรณะในส่วนของกำแพงของวัดนาประดู่ใน ช่วงปี 2505 นะครับก็ได้มีการสร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมาเพื่อบูชาครูนะครับก็คือหลวงพ่อปานแห่งวัดนาประดู่นั่นเอง นะครับ ขนาดนะครับเดี๋ยวดูขนาดกันเลยนะครับ ขนาดเนี่ยคือความกว้างเนี่ยคือ 2.5 นะครับสูงโดยประมาณเนี่ยคือ4เซนติเมตร พระเนี่ยคือกดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับแล้วก็เป็นการกดด้วยมือ นะครับด้านหลังเนี่ยก็จึง เป็นลักษณะคือ เป็นร่องรอยของการกดนะจะไม่เป็นเรียบตึงนะครับจะไม่เรียบตึงก็คือเป็นลักษณะการกดด้วยมือนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวมาดูในพุทธลักษณะนะครับแล้วก็เนื้อหาของหลวงพ่อปานนะครับวัดนาประดู่ว่าจะมีในส่วนของเอกลักษณ์ในการพิจารณาอย่างไรนะครับก็เรายกพระขึ้นมานะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของเส้นบังคับพิมพ์นะครับด้านบนเนี่ยคือเห็นสองเส้นซ้อนๆกันชัดๆนะเป็นเส้นบังคับพิมพ์ ในบล็อกนะครับ นะจะหลดลงมานะสองข้างจนถึงตัว ที่ ด้านล่างนะครับ คือมีเส้นบังคับพิมพ์นะด้านบนนี่เห็นเป็น2ขีดนะด้านล่างนี่ข้างๆนี่คือเห็นลักษณะเหมือนขีดเดียวนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับที่สงสัยบางคนก็บอกว่าเป็นเปลวเทียนหรือเปล่าเป็นแต่จริงแท้แล้วเนี่ยคือด้านข้างเนี่ยคือเป็นพัดยศนะครับ ก็คือตาลปัตรนั่นเองนะเป็นพัดยศเขาเรียกพัดยศใหญ่ ในส่วนของการแกะแม่พิมพ์เนี่ยคือค่อนข้างจะมีความละเอียดนะครับคือแกะหน้าตาเนี่ยคือ เห็นเส้นหน้าผากนะครับเห็นคิ้วเนี่ยเห็นตานะครับใบหู เนี่ยการแบ่งแยกนะครับตรงไรผมเนี่ยคือตรงช่วง หน้าผากเนี่ยคือชัดเจนนะครับ เป็นมิติที่ชัดเจน นะลงมาแล้วก็เป็นในส่วนของสังกตินะรัดประคตนะครับนี่สังกติพาด2เส้นเห็นชัดนะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณ ริ้วจีวรด้านข้างเนี่ย คือเป็นลอน นะครับที่คมชัด นะลักษณะของมือเนี่ยคือซ้อนกันนะครับนั่งบนฐานนะ เท้าขวาทับเท้าซ้ายบนฐานนะมี เส้นหนึ่งนะครับนี่คือเส้นบังคับพิมพ์อีกเส้นหนึ่งนะครับที่วิ่งจรดมาตรงนี้เป็นลักษณะแกะเหมือนคล้ายๆอาสนะนะครับเป็นที่นั่ง นะบน แกะมาเป็นฐาน ลักษณะเป็นฐานหนาๆนี่คือ2ชั้น ความหนานะครับ ความหนาเนี่ยคือถ้าเรา พิจารณาดู จากในส่วน ของ แม่พิมพ์เนี่ยก็จะมีความหนานะครับ 0.5 นะครับแต่ถ้าเรานะวัดจากตรงนี้นะก็คือ เป็น 0.8 นะครับ นะเป็นมิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังนะครับเรียบๆลักษณะคือแกะพิมพ์ง่ายๆถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คือเล่นหลวงปู่ทวดนะวัดนาประดู่เป็นเนี่ย ก็จะพิจารณาในส่วนของพระอาจารย์นองนะวัดไทรขาวในช่วงปี 2114 นะเป็นในส่วนของวัดกลางตานีสโมสร และในส่วนวัดอื่นๆนะของจังหวัดปัตตานีเป็น นะเพราะว่า เนื้อหาในกรรมวิธีการสร้างเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนะครับในของสายหลวงปู่ทวดเนี่ย นะครับ ในเนื้อว่านนะดินผสมว่านรุ่นนี้นะของหลวงพ่อปานเนี่ยก็จะมีมวลสาร นะครับที่เหลือจากการสร้างหลวงปู่ทวด 2497 เนี่ยพระอาจารย์ทิมนำมาเป็นส่วนผสมด้วย นะครับ ความแห้งนะเป็นสิ่งสำคัญนะพระปี 2105 เนื้อว่านของสายปัตตานีนะครับคราบว่านต่างๆเนี่ยที่เกาะคุมนะบนองค์พระเนี่ยคือเป็นหลักพิจารณานะสำคัญนะครับ ก็คือแห้งแล้วก็คราบเนื้อว่านขาวๆ เนี่ยที่เป็นไข่ขาวๆขึ้นมาเกาะบนองค์พระเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญนะครับพระเก็บเนี่ยจะต้องมีนะครับเดี๋ยวเราลองมาส่องกันดูนะครับว่าในส่วนของ พระพิมพ์หลวงพ่อปานวัดนาประดู่จะมีเนื้อหาอย่างไรนะครับ นี่คือลักษณะหน้าตานะครับของพระพิมพ์ของหลวงพ่อปานนะแห่งวัดนาประดู่ นะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคือพัดยศใหญ่ นะครับ นี่เนื้อหาต่างๆนะครับความแห้งนะเป็นสิ่งสำคัญนะครับธรรมชาตินะของพระว่าน นะครับเดี๋ยวส่องดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนผสมของ พวก ดินกักยายักษ์นะครับแล้วก็ในส่วนของ เนื้อ ว่านนะครับต่างๆเนี่ย คือปรากฏให้เราเห็นเนื้อเนี่ยไม่แน่น นะครับไม่ละเอียดและแน่นนะครับ คือเนื้อแห้งแล้วก็ มีลักษณะคือไม่เรียบตึงคือเป็นลักษณะฟูๆนะครับ นี่ นะครับ เม็ดทองทองพวกนี้นะ ก็คือในเป็นพวกทองที่ติด นะไว้ที่ บริเวณรูปเหมือนของหลวงพ่อปานวัดนาประดู่นะที่วัดก็ นะเขานำมาเป็นในส่วนของผสม นะพวกดอกไม้ที่บูชา ในวันพระพวกนี้นะครับมาผสม ด้านข้างนะครับ นี่ลักษณะของการ นะแกะ การกดนะครับ ในบล็อก ด้านท้ายนะครับ นี่ สไตล์เดียวกันนะครับก็คือใช้การนะเสียบนะไม้แล้วก็ยกขึ้นจากตัวของบล็อก แม่พิมพ์ นี่ร่องรอยการยกขึ้นอย่างเงี้ย นะเสียบแล้วก็ยกขึ้น ก็ทำให้ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยตรงส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีลักษณะการ เป็นเนื้อเกินนะครับออกมา นี่ดูอีกด้านนึง เป็นพระที่ ราคายังไม่ สูงจนเกินไปนะครับก็คือยังจับต้องได้แต่ เป็นพระที่พบเจอน้อย นะครับ พบเจอน้อย นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาสรุปกันดูนะครับ ก็ในส่วนของการ เช่าหานะครับก็คือ การพิจารณาความ แห้งนะครับของเนื้อหา ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับลักษณะพิมพ์ทรง ความเข้าใจในส่วนของ ส่วนผสมนะครับก็คือเนื้อดินกากยายักษ์แล้วก็ผสมว่าน นะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วเราก็พิจารณาในส่วนของความแห้ง นะแล้วก็พิมพ์ทรง ก็เอามาฝากกันนะครับคิดว่าคงจะมีประโยชน์นะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ชอบเก็บสะสมในวัตถุมงคลนะครับก็เป็นอีก หนึ่งเกจิท่านนะครับที่อยู่ในสายของจังหวัดปัตตานีแล้วก็มีการสร้างที่ ปีค่อนข้างลึกก็คือปี2505นะครับคิดว่าคงมีประโยชน์นะครับกับพี่ๆเพื่อนๆ สำหรับ EP นี้นะครับทางช่องก็ขอฝากไว้แค่นี้สำหรับ หลวงพ่อปานวัดนาประดู่นะครับพิมพ์พัดยศใหญ่นะครับ ซึ่งพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นี่คือเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของผู้ปลุกเสก นะครับแล้วก็ยังมีคณะอาจารย์อื่นอีกอย่างเช่นอาจารย์นองและพ่อเนื่องนะวัด คอกช้างถือว่าเป็นเกจิที่มีประสบการณ์นะครับสูงในจังหวัดของ ภาคใต้ นะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ